สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับพี่น้องเอาภาพบรรยากาศมาฝากคือเก่านะนะพี่น้องมาเบิ่งครับ นี่นี่ครับภาพบรรยากาศดูครับพี่น้อง ต้นกังหันลมโอ้ยหลายสิบต้นครับพี่น้องนะมาเอามาเบิ่งครับ อยู่ตรงนี้นี่อยู่บนที่สูงนะพี่น้อง อันนี้ที่สูงนี่มองเห็นต้นกังหันลมนี่ยังชัดเจนเลยนี่หลายต้นนะแม่พี่น้องเอาเอาเบิ่งครับ คุณ อ่าเห็นเหมือนเบิ้งจังซี่เนี่ยมันเหมือนจะใกล้ๆกันเด้พี่น้องมันบ่แม่นเด้แต่ละต้นนี่ระยะห่างนี่ สองถึงสามกิโลนะพี่น้องสองถึงสามกิโลนะอ่ะมามา อ่ะมาเบิ้งใกล้ๆมาเบิ้งใกล้ๆเออ เบิ้งครับเบิ้ง สูงครับนี่สูง เออต้นกังหันลมนะ อันนี้เห็นหลายต้นเลยพี่น้อง นี่เห็นหลายต้นเลยครับ เออ อันนี้บรรยากาศยามมื้อแลงครับ นี่แหละสี่ห้าโมงแลงครับ เป็น วิวบรรยากาศอีสานบ้านเฮานั่นแหละ ท้องฟ้า มุมนี้สวยนะพี่น้องมุมนี้สวยอ่ะขยับมาอีกขยับมาอีกเออเอาขยับมาดูดีๆเออพี่น้องเบิ่งดีๆนะเออพี่น้องเบิ่งดีๆเออ วิวสวยครับ เออ บรรยากาศดี นี่แหละ บรรยากาศยามแลงนี่ก็เพิ่นก็มาแต่ไร่แต่สวนเนาะพันพันกลับบ้านเนาะขี่รถมันอาจจะเสียงดังเมื่อกี้เนาะเออมันอาจจะเสียงดังโพด อืมนั่นล่ะพี่น้องเอาภาพบรรยากาศมาฝากกันละมามาขยับมาใกล้ ด้านข้างก็บ่มีอย่างดอกนี่ก็ได้นี่ด้านข้างก็เป็นป่าข้าวโพดนี่แหละ เออป่าข้าวโพดนี่เป็นฝักกันด้วยนี่เอามาเบิ่งฝักข้าวโพดดูมา
เรามีเข้ากัน
มาเบิ่งฝักข้าวโพดดูมาเออ
แล้วหาลง
เออฝักข้าวโพดเด้ โอ้มันเป็นฝักกันนะพี่น้องนี่ นี่ นี่ มันเป็นฝักกันด้วยนี่ มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆเออนี่ นี่ครับพี่น้องมันเป็นฝักแล้วด้วยนี่นี่ โอ้เป็นฝักแล้ว นี่นี่นี่ มามามา นี่ นะเอาพี่น้องตัดมาเบิ่งต้นกังหันลมคือเขานะ อ่าตามมาเลยครับตามมาเลย ตอนนี้ มันยังบ่หมุนเพราะว่าลมบนมันก็ยังเบาอยู่ อ่าต้นกังหันลมยังบ่หมุนนะ แต่ว่ายังเมื่อคืนนี่โอ้ดังแฮงเลยพี่น้องนี่ โอ้ยวิวบรรยากาศยามมื้อเช้านี่บ่ต้องพูดถึงครับหมอกลงนี่ยังสวยงามนะพี่น้องเลย หมอกลงนี่ยังสวยเลยนะ คันถ้าเป็นเอ่อ ช่วงยามมื้อเช้านะคันมาถ่ายยามมื้อเช้านี่บ่ต้องพูดถึงครับหมอกลงนี่ยังสวย เบิ่งครับนี่นั่นบางต้นก็เริ่มหมุนครับอ่าแสดงว่าบนอ่ะ ลมบนมันก็มีอยู่ ลมบนมันก็มีอยู่ครับ เห็นไหมครับ อ่า บางต้นมันก็เริ่มหมุน แต่มันก็เริ่มบ่หมุนเร็ว มันหมุนช้าๆนะ
ตอนเช้าบ่มาถ่ายเพราะว่า
พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เตรียมดินแล้วเนี่ย ดูนี่
ตอนเช้ามันบ่มาถ่ายเพราะว่ามันมืด
อืม ตรงตรงตรงนี้เพิ่นก็เตรียมดินไว้แต่นี่แหละปลูกมันเนาะนี่
ตอนเช้าบ่มาถ่าย
เป็นต้นมันเออ
เพราะว่ามันมืด
เออ นั่นละนั่นละพี่น้องเอ้ยเออ เอานี่แหละพี่น้องบรรยากาศ ยามมื้อแลงครับ เอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเลยเช่นเคยนั่นล่ะยังไงก็ถ้าถ้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ครับผม <laughs> ให้ผมด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ